ครับวันนี้อยู่ถนนสามศูนย์สี่นะครับโคราชปักธงชัยนะครับวังน้ำเขียวนะครับ กำลังอยู่ช่วง ทางขึ้นเขานะครับคดเคี้ยวสิบกิโลนะครับ มีโอกาส นำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ช่วงนี้จะไป วังน้ำเขียวนะครับออกจากปักธงชัยมาแล้วนะครับถนนสามศูนย์สี่นะครับ โคราชกบินบุรีนะครับ วังน้ำเขียวก็อีกสิบสองกิโลเมตรนะครับ จุดนี้เป็นทางขึ้นเขานะครับ ทางขึ้นเขาคดโค้งคดเคี้ยวมากนะครับ ปักธงชัยนะครับเรียกว่าเขาปักครับ ก่อนจะถึงวังน้ำเขียวนะครับตอนนี้ก่อนจะเข้าอำเภอวังน้ำเขียว บรรยากาศสวยงามนะครับ บนถนนสามศูนย์สี่นะครับ นครราชสีมากบินบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ สามศูนย์สี่นะครับ ถนนสามศูนย์สี่ก็จากปักธงชัยนะครับยัน สุวินทวงศ์นั่นแหละครับกรุงเทพเลยนะครับ ตอนนี้ก็ สร้าง เกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือไม่เยอะนะครับถนน สายสามศูนย์สี่นะครับนครราชสีมากบินบุรีเนี่ยนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ทางโค้งคดเคี้ยวนะครับ โค้งมากกว่าลำตะคองนะครับเขาปักเนี่ยนะครับ ก็ประมาณอีก เก้ากิโลนะครับจะถึงอำเภอวังน้ำเขียวนะครับกบินทร์บุรีก็ เจ็ดสิบสองกิโลนะครับ ป่าทับลานครับ อำเภอนาดีนะครับ กับภายในอุโมงค์นะครับ เป็นอุโมงค์ข้ามพื้นป่าให้ให้สัตว์ข้ามไปข้างบนนะครับ อยู่อำเภอนาดีนะครับ บริเวณนี้เป็นป่าทับลานนะครับ ข้างบนก็ให้สัตว์ เดินข้าม ข้างบนนะครับ น่าจะมีอีกอุโมงค์หรือเปล่านะครับ อุโมงค์ข้ามพื้นป่านะครับ บริเวณนี้เป็น มรดกโลกนะครับ จะมีสัตว์ เยอะแยะนะครับช้างประมาณนี้นะครับ เลยทำอุโมงค์ให้สัตว์เดินข้ามข้างบนตะกี้นะครับ ครับก็ลอดอุโมงค์ข้ามพื้นป่ามาแล้วนะครับที่อำเภอนาดีนะครับ ป่าทับลานนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับและติดตามอย่าลืมกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ